เพียงเจ้าหันมาคอยนั้นก็แอบดีใจเห็นแล้วเป็นตาห่วงใยอยากได้เอาไว้เป็นคู่ของผู้สาวเจ้าอยู่บ้านใด

he so, what do we have for English today? Okay, so the first English word for today is animals. Spell it, what does that mean? A-N-I-M-A-L-S is animals. And animals can be dogs, cows, a puppy, some fish. It's just the little animals that you have around. <coughs> เพราะว่าคำซับตัวนี้เขาเอามาจากบทเพลงเดียวสิมาเรียคเซนขึ้นกันเนาะอ่าพวกซับพวกหัวพวกคล้วยพวกอ่าเป็ดไก่เนี่ยของเขาก็ายเป็นรวมมาแล้วพวกเพราท่านเป็ดคันไก่สิมันมันสิเขาสิว่าแย่หมดแต่ถ้าเขาจะว่ารวมก็คือแอนิมอลอะไรไว้อะไรไม่เซนเตนโอเค so in the music video he said even though I don't have a lot of money I do have a lot of animals อ่าฮะตประโยคที่น้องอะไรว่าไปเมื่อกี้เนาะหมายถึงว่าถึงแม้ว่าคอยบมมีเงินหลายถึงแม้ว่าคอยบมรวยคือคนอื่นนะเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ค่อยมีก็คือว่าว่าานะค่อยมีนะมูมาเป็ดไก่งวงควอยอย่างหลายหลายเลยอยู่เหือข่อยประมาณนี้เด้อวัชดำป So the second English word for today is invite I N V I T E To invite someone means to kind of give like a proposal like oh I want you to be here and I'm welcoming I'm welcoming you to be with me and wherever the invitation is for Okay ตัวนี้อ่ะนะตัว invite r i g อะไรตัวนี้หมายถึงว่าอ่ะ การเสื้อเซิร์นเนี่ยนะพวกแกวเนาะการเสื้อเซิร์นสมมุติห้าสีเซิร์นพุนพุนี่อย่างนี้เซิร์นไปดองเซิร์นไปอย่าง้วแต่เนาะอะไรคุณจะพิมพ์ประเซ้นเทน Okay so the sentence is if we get married I will invite all the people in the village ตัวน okay, so ี้นะประโยคตัวนี้เราก็หัมาถึงว่าแลนะถ้าถ้าเขาแต่งงานกันหรือว่าถ้าคอยได้แต่งงานกับเจ้าเนาะคอยสี่เซิร์นทุกคนอยู่ในหมู่บ้านหมดเลย Amanida. Okay, thank you guys so much. That's all for English today. If you guys have any comments, please put it down below, and me and my sister Joy will answer that for all of you guys. Thank you. โอเคเนาะสำหรับภาษาอังกฤษกับทีีประมาณนี้เด้อถ้าไปมีคํำถามอย่างเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนาะก็ให้ส่งมาถามตามมานาเดี๋ยวน้องอาเล่อาจารย์อาเล่หรืออาจารย์จูลี่สิเป็นคนตอบเนาะอ่าถ้ามีเวลาก็สิพยายามตอบมาทุกคนเนาะโอเค so now we're gonna go straight into the music video อ่าบัดนี้เฮาสิไปเรียกเส้เพลงกันเลยเนาะ เพลงอะไรยาไขมาห้องไขเพลงอะไรห้งไขไมาห้องไขโอเคเนาะนะนำแล้วน้องสาวเราสิบบุกเอื้อยเนาะเอื้อยเอื้อยจูลี่นี่เราสิบเ้าเก่งเนาะแต่ว่าอันนี้เนาะขี้ดื้อพวกเราเราขี้ดื้อเนาะเราวบางที่เรากระม่วไปเนี่ยเราเด็กน้อยเนาะเราขี้ดื้อเนาะเราอายุสิบแปดปีเนาะเราขี้เราขี้ดื้อเนาะ เพลงที่เฮา s สีมา้าี e ั c t i o n money นันก็นคือน่ะยากให้ม้าฮักกันนั่นเองเนาะอยากให้ม้าฮักกันเด้อคลองนักห้องซื้อลาสาวเนาะลาสาว x2 เนาะ ready เลย,ยล yes let's go <S Let เพียงเจ้าหันมาคอยนั้นก็แอบดีใจเห็นแล้วเป็นตาห่วงใยแยแได้เอาไว้เป็นคู่ของผู้สาวเจ้าอยู่บ้านใดเจ้านั้นมีแฟนแล้วไปหากน้องบอมีผู้ดใดเจ้านั้นมาหาไว้ไว้แม่บ้านเห็นออ้บอมีไอ้บอแม่นลูกเศรษฐีมีแต่หัวใจที่มีอลไรก็มีคอยให้นอง ก็เจ้าหน้าหักป่านนี้ค่าดองบอแพงดอกตีดินเหอนของไอ้ที่มีและไอ้ก็พร้อมให้เจ้าฟรีอยากให้ตัวเจ้ามาหากันอยากได้มาเป็นคู่กันอยากได้จ้ามาส ลมเย็นพัดมากิดใหด้ใจคิดหอดในหัวใจของไอ้ก็มีแต่น้องตลอดยังมีหลายเรื่องที่ไอ้นั้นบ่อ,อยากจะบอก้องนาหักเกินไปไอ้ยานสีชื้อกลอกแค่เห็นแวบ,บแ้วก็บอกเลยว่าลงฮักจะโพสุม,มาเชื่อใดไอ้ก็แอบกดหักกูสาวบักหลายตูวไอ้บอกกาักพ่อยฮักเจ้าู้เดียวก็ไอ้นั้นหัก,หกแต่เจ้าคนอื่นไอ้สี่บอกเอาเจ้าคือคนที่ไอ้เฝ้าบ่งแยงสีเอาเจ้าเป็นเมีย ความหักคงไอที่มีไอย,ยกให้เจ้าฟีฟีเพียงเจ้าบอกหักจากที่ไอคนนี้ก็สุขใจอยากให้โตเจ้ามาหักกันอยากได้มาเป็นคู่กันอยากได้เจ้ามาสร้างฝันจับมือนำกัน But on my heart? บ่มีดอกโลดบ่มีดอกโลดขันโกมีแต่หัวใจโซโซกับโลดจากยินงคู่ใจหากน้องไอหักจากใจเพื่อนไอนั้นมีเป็ดไก่ถ้าได้เจ้ามาเป็นไัยคือสีดีจะมีคู่ขอห้องเป็นคำสุดท้ายโตไอบ่อันตร จบแค่แม่คำพวงเหตุปัดส่งให้ในายหลวงให้เข้าไปหมดบ้านเลยอยากให้โตเจ้ามาหากันอยากได้มาเป็นคู่กันอยากได้เจ้ามาสร้างฝันจับในลำก้าวแล้วย่างไปนั่นบ่มีบต่ต้องห่วงไอ้จะจบแค่แม่คำพวงเหตุปัดส่งให้ในายหลวงให้เข้าไปหมดบ้านเลยอยากให้โตเจ้ามาหากัน One day. Okay, koi Magli. Mak Top My Ale. Koi Magli. Why you Magli Ale? I'm glai because he says a really powerful message. He says, you know, that he wants her to have faith in him, mm -hmm. to believe that he's gonna be loyal to her and he's gonna treat her right and he's gonna love her. And he kinda says, you know, I do have some land and I have a lot of animals. And my mom even said that she's gonna take good care of you mm -hmm. and we have to make things work. That's what he's saying.

อ่อบอว่าแต่เสียงบีทหรือบอว่าแต่เสียงอ่ะนะเนื้อหาในบทเพลงเนาะบทเพลงเพลงนี้เนาะอ่ะนะค่อยคิดว่าอ่ะนะน้องๆขอเขาอาจจะพยายามสื่อสารถึงไปว่นาน่ะมันเป็นแบบลักษณะแบบความฮักแบบอ่ะป๊อปป,ปี้เลิฟแบบเก่าแบบฮักเป็นนักเฮียเหลืออ่ะยังหนุ่มยังน้นอยละฮักกันนะไนม่บอะแล้วอ่ะนะประมาณว่าแบบอ่ะผู้ซ้ายนี่เนาะออาจจะมาจากครอบครัวที่แบบบุคอยสมบูรณ์ปานใดแบบว่าบุคอยแบบว่าบุคอยมีเงินมีค้ำปานใดเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากบอกให้นะแฟนเราหรือผู้หญิงหูนะ้เนาะก็คืึ้นาน,นั่นแหละถึงควยสิบลูีมันมีคำหลายหนวะ่แต่ว่าควยกับมีไฮมีน้ำมีหั้มีสวนอยู่แล้วก็มีเป็ดมีกายมีอ่าอ่างวงมีควายหลายอยู่อย่างสินะแบบว่าเขาต้องสร้างความฝันน้อกันเนาะถ้าทราบใดที่เราบกปล่อยมือกันคนะวามฝันของเขาจะเป็นจริงแน่นอนอย่างสิประมาณนี้เนาะ อันสุดท้ายไปนี่เนาะอันสุดท้ายแปลว่าจากประสบการณ์ของข่อยที่เคยผ่านจุดๆนั่นมาเนาะที่เคยผ่านแปลว่าความทุกข์ความยากหรือว่านั่นนะเด็กน้อยบันนอกบันนามาเนาะอันนี้ก็อีเป็นอีกแบบหนึ่งที่ข่อยสำแนะนำเนาะข่อยสำแนะนำตลอดเนาะแต่ว่ามันเกี่ยวกับบทเพลงน้ำมันซะเนาะอ่าถึงเฮามีความฮักมันบอกน้องๆถึงเฮามีความฮักตอนนี้เวลานี้เนาะกับบทอยากให้ไปแบบจริงจังหลายเนาะฮักกันมันก็ดีแล้วเนาะแต่ว่าพยายามแปลว่านั่นนะอย่าพยายามตัดสินใจอย่างไวๆอ่ะให้ใจมันบอก โดยเฉพาะเขาเป็นผู้ซ้ายเนาะผู้ซ้ายนี่พวกเจ้านันนัอย่าคิดอย่างสันนะาาาสส้นๆเนาะบอกเป็นเราเออเขาฮักขมักก็จีนซีน่าพักขัไปแต่งงม้มแต่งงานอย่างซีนบ่ละแบบนั้นบ่ได้เด้อพวกเจ้าเด้นะอเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่าไว้ของเขายัางบทท่านถึงเป็นไว้ที่แบบว่าบรรลุนติภาวะที่จะมีความรับผิดชอบเพียงพอนะพวกเจ้าเนาะเพราะว่าคอยมาผ่านจุดนั้นมาแล้วคอยมาเห็นสังคมอันกว้งไก่เนาะคอยจึงสามารถแนะน,ะนะนำน้องๆได้เนาะ ถ้าเ้าฮพักเขาเป็นเวาลากับพยายามอันนานนะพักเขาสร้างฝันถึกแล้วเนาะแต่ตัวเขาต,ขเตัวเขาเจ้าเนะก็ต้องไปท้ำไปฮี้ให้มันจบเนาะให้มันมีงานทำให้มันมีรายได้ที่ดีให้มันมีรายได้ที่มั่นคงเลี้ยงตัวเองได้แล้วกับเลี้ยงผู้หญิงเลี้ยงแฟนเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงแฟนเลี้ยงเขาได้แล้วสิกับเลี้ยงพอเลี้ยงแม่เขาได้เนาะเมื่อนั้นแล้วก็จิงขอเขาจะแต่งงานเนาะหลังจากนั้นเป็นเวลาชีวิตความฮักเขาขกับจิงสิมีความสุขแล้วกับมันจิงสิสมบูรณ์แบบเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นข้อที่เตือนใจเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าสําหรับบทเพลงรวมๆแล้วก็ถือว่าออกมาได้ดีเนาะพวกเขาอะไรมากหลายไปอะไรยังไม่ครับโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละถ้าใครมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยได้เลยถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอ e เมนต์และสมัครสมาชิกช่องของเราด้วยนะรับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบายบายเลาเช็คไมเลาเช็คไม้บาย